เอาละครับมาหลังเกมของคู่เอกนะครับผมมณีแดง ลูกพ่อครับวันนั้นชนะกี่ไฟต์แล้วน้องชายเนี่ย
ชนะสองไฟต์ติดครับผม
อ๋อ เป็นไงบ้างรูปเกมวันนี้ครับเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยต้นๆอึดอัดไหม
โดนศอกไปแล้ว
อืม
น่าจะอึดอัดอยู่ครับ
เมาไหมโดนสอบไหม
ไม่ครับไม่ได้มอเลยครับผม
ไม่เมา
ศอกไม่ใช่เหล้า
แล้ววันนี้คือเรามามั่นใจเลยรูปเกมของเรามั่นใจยกไหน
ยกสามครับพี่เขามาเล่นฝีมือด้วยครับเห็นพี่เขาแผ่วด้วยครับ
เป็นอาวุธ
ยกแรกเนี่ยกรรมการเตือนยังไงอ่ะ
น่าจะ ไม่ออกอาวุธกันด้วย
นะอ๋อเตือนทั้งคู่ใช่ไหม
ทั้งคู่ครับผม
อ๋อไม่ได้เตือนเราคนเดียวเนาะ
ไม่ครับ
บอกว่าให้ออกอาวุธ
ผมก็ออกอยู่แต่ว่าให้เดิน
หลังจากนั้นก็เลยเดินใช่ไหม
ครับผม
อ่า
เป็นไงเวทนี้น้องชาย
ขอไฟหน้าขอ17ก็ได้ครับ
อืม
อืดหน่อยครับ
บีบไหม
มันอืดไปหน่อย
ทำมาเยอะด้วย
คิดว่าไฟต์ต่อไป17 ปอนด์ดีที่สุด
ครับ
วันนี้ต่อยเท่าไหร่
17 18ก็ได้
18 116
16ครับผม
17 18ได้เลย
ครับผมได้ครับ
ปล่อยประมาณกี่โลของเรา
ปล่อยเกือบ58แล้วครับ
อืม
ชนะมาสองไฟต์ติดครั้งสุดท้ายที่แพ้แพ้ใครมา
แพ้เพชรรุ่งครับผม
แก้มือไหม
อืม
ได้ครับได้แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยก็ได้
ได้เลยนะ
ครับผม
วันนี้ประเดิม ศักราชใหม่สวยงามเป็นไงอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ครับ ขอบคุณสทขาวขอบคุณนมิตรขอบคุณป๋าโจยิมโซครับและขอบคุณเทรนเนอร์ทุกคนครับผมและ ทุกๆคนครับที่เป็นกำลังใจให้ผมครับผม
เฮียฉีดไหมครับ
ฉีดไหม
มีอาชีพประมาณ 4-5 หมื่นได้ครับ
อืม
จาก
ไม่ได้เลย
จากนมิตรกับลูกพี่ครับสทขาว
อืม
วันนี้มีจุดไหนไหมที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขครับ
มีไป วางศอกลูกหมัดอะไรออกอาวุธยังไม่คมครับ
อืมเป้าหมายหลังจากนี้ครับปีนี้
อยากชิงแชมป์ครับผม
118แล้วนะ
ครับผม
ได้เลยนะ
ครับผม
บอกเสียโบ๊ทเลย
ปังตอ
ถ้าเป็นไปได้อยากคนขอเสียโบ๊ทชิงแชมป์สักเส้นครับมา
118 ใครวะ ปังตอ
ไปประดับค่ายครับ
ใช่ปังตอนั่นแหละ
โอเคครับยินดีด้วยครับ
ปังตอกุมาร
โจหยิบสดมาไหมวันนี้
ไม่ได้มาครับรอเชียร์ที่บ้าน
เดี๋ยว ทาน
ผมเป็นกดปักยกอยู่ที่บ้าน
ครับผมมาที่บ้านครับ
เอาครับโจหยิบสดกดปักยกที่บ้านนะครับโจหยิบสด โอเคในต่างชาติก็มารอ
ว่าจะถ่ายนิดนึงว่า
โปสเตอร์แล้วผม
ฉันถึงปังตอยัง
นี่นะครับฝรั่งบังค่าแล้วครับผม
ไม่ปังตอก็กุมารน้อยครับ
ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ